ครับผม กับสวัสดีนะครับพี่น้อง กับสวัสดี FC ทุกๆ คนเด้อครับผมเนาะ ครับผมกลับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับพี่น้อง กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง นะครับผม ครับพี่น้อง ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมเนาะ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผม ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ นำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้อง กะมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับเนาะ กับแนวทางเลขธูปนะครับพี่น้อง สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่น้อง แต้มเดียวนะครับผมเนาะ 861 นะครับพี่น้อง แนวทางของรัฐบาลลาวนะครับ เพิ่นออก 60 นะครับพี่น้อง เสียดายนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็เฉียดฉิวนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ครับผม กะในงวดนี้นะครับ ตรงกับวันแม่นะครับเนาะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง ตรงกับวันแม่ของไอ้รัฐบาลไทยนะครับเนาะ กะมารอลุ้นกันนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับเนาะ เป็นวันดีของไทยเฮานะครับเนาะ แต่ว่าไอ้ผลแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับ เพิ่นออกมื้อนี้เนาะนะครับพี่น้อง กะ 12 สิงหานะครับพี่น้อง กะผู้ใดยังบ่โทรหาพ่อหาแม่ หาแม่นะครับเนาะ หาแม่ บอกรักแม่นะครับ กะโทรไปหาเพิ่นแน่นะครับเนาะ ให้กำลังใจเพิ่นนะครับผม โอ้ พี่น้อง ตัวแรก บ่ 3 กับ 2 นะครับผม ถ้า 2 ก็เป็นวันแม่เนาะนะครับ 12 สิงหานะครับพี่น้อง มี 2 บ่เนาะงวดนี้ครับ 3 นะครับพี่น้อง บ่แม่น 2 นะครับผม เป็นเลข 3 นะครับเนาะ ครับผม กะกราบสวัสดี FC นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ หรือว่า FC เก่านะครับผม ที่มาติดตามเนาะ มาให้กำลังใจบ่าวหลองนะครับ บ่าวหลองกะกราบขอขอบคุณนะครับเนาะ ที่กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองตลอดนะครับผม โอ้ เลข 3 นะครับพี่น้อง เป็นเลข 3 นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อครับพี่น้องเนาะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มื้อนี้บ่าวหลองก็มีโอกาสนะครับเนาะ เช่นเคยนะครับ ก็มาขอพรกับปี่เซียะนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับผม แล้วก็หลวงพ่อเงินนะครับเนาะ สาธุนะครับหลวงพ่อ มื้อนี้ก็มาขอแนวทางนะครับให้ FC นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับผมเนาะ ก็ขอให้ปี่เซียะหลวงพ่อนะครับ ขอให้ดลจิตดลใจนะครับเนาะ ก็ขอให้เลขในธูปนะครับเนาะ ในธูปที่บ่าวหลองจุดเนี่ยก็ขอให้ออกมาในแนวทางของรัฐบาลลาวนะครับเนาะ เพื่อ FC ท่านใดที่เพิ่นอาจจะยังลำบากอยู่นะครับเนาะ ก็อาจสิช่วยเหลือเพิ่นได้นะครับเนาะ พี่น้อง นะครับ อยากให้เพิ่นแตกคือแนวทางหวยฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้แนวทางหวยฮานอยบ่าวหลองนะครับ ถือว่ามานะครับเนาะ บ่าวหลองให้ไปสองคลิปนะครับ สูตรฮานอยกะสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับเนาะ และกะสูตร 2 เม็ดนะครับเนาะ กะสูตร 2 เม็ดนี่กะแตก 3 โตเลยนะครับพี่น้อง แตก 3 โตคือโต๊ดนะครับ ส่วน 2 โตนี่มาทั้งสองนอยนะครับ เพราะว่าเพิ่นออก 93 กับ 39 นะครับ บ่าวหลองฟัน 3 นะครับเนาะ นะครับผม ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้เนาะ ก็มีบางท่านนะครับพี่น้อง มีบางท่าน FC เพิ่นก็บอกให้บ่าวหลองจุดธูปเนาะ จุดธูปในแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับ แต่ว่าบ่าวหลองก็ขอแค่จุดแนวทางหวยรัฐบาลลาวดีกว่านะครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง บ่าวหลองคือขนลุกแท้เนาะบัดนี้ ผู้ใดเห็นแน่ครับในแก้วนะ คือหน้าคนแท้ละบัดนี้ บ่าวหลองเบิ่งอยู่นี่บ่มีนะครับพี่น้อง บ่าวหลองเบิ่งในไอ้ตาเปล่าตอนนี้ ในแก้วนะครับ ในแก้วก็คือ ถ้ามองจากบ่าวหลองหน้าโทรศัพท์อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับพี่น้อง หรือบ่าวหลองตาฝาดครับพี่น้อง เป็นโตดำๆนำแก้วนะครับ หรือว่ามันสะท้อนนะครับพี่น้อง FC ท่านใดเห็นแน่เนาะบัดนี้ครับ <laughs> เบิ่งซอยบ่าวหลองเนาะครับ หรือว่าบ่าวหลองคิดไปเองบ่ แต่ว่าบ่าวหลองเบิ่งในแก้วตอนนี้ ถ้าบ่เบิ่งในหน้าจอโทรศัพท์นะครับพี่น้อง ก็คือบ่เห็นนะครับ บ่เห็นหยัง เป็นแก้วน้ำว่างเปล่านะครับผม เอ้า พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับ บ่าวหลองคิดไปเองบ่ครับ เอาแปลกนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิแสงสะท้อนก็ได้นะครับเนาะ โอ้ย บ่าวหลองก็แฮ่งตาบ่ดีนะครับผมเนาะ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็อาจสิตาลายก็ได้นะครับ มันเป็นคือตาคนนี่เนาะ ดำๆ คือตาคนแบบ โอ้ย เว้าแล้วก็ขนลุกนะครับ บ่าวหลองก็ได้ มาแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกเนาะ 3 นะครับ ตัวที่สองนี่ปลายแหลมๆ นะครับผม บ่ 1 กับ 4 นะครับ แต่ถ้าเป็น 4 นี่ก็ถือว่าเลขสวยอยู่นะครับเนาะ เลขสวยตรงกับเลขตารางวันบ่าวหลองอยู่นะครับเนาะ นะครับ สาธุหลวงพ่อเอ๋ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ในห้องบ่าวหลองเนาะ ก็ขอดลจิตดลใจนะครับเนาะ ขอให้แนวทางเลขธูปนะครับ ออกในแนวทางหวยรัฐบาลลาวงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ตรงกับวันแม่เนาะ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับผม โอ้ เลข 4 นะครับ โอ้ เลขสวยนะครับพี่น้อง เลขสวยนะครับ กะบ่าวหลองมักอยู่นะครับผม กะเลขงามอยู่นะครับเนาะ ก็ถือว่าเลขสวยนะครับผม แต่บ่าวหลองยังข้องใจอันนี้แก้วน้ำอยู่ครับ เอ้า พี่น้อง แม่นหยังเนาะบัดนี้ครับ นั่น เอ้า แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ครับ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย ขนบ่าวหลองคือลุกเนาะบัดนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิมาให้โชคนะครับเนาะ ปี่เซียะบ่ครับ ปี่เซียะดลจิตดลใจบ่เนาะครับผม สาธุเด้อครับ ถ้ามาก็ได้เนาะ โอ้ เลข 4 นะครับ ก็ถือว่างามนะครับพี่น้อง ตามใจบ่าวหลองนะครับ เพราะว่าบ่าวหลองงวดนี้บ่าวหลองมัก 4 นะครับพี่น้อง มัก 4 นะครับ เลข 4 นะครับผม ก็คือมัก 4 เนาะ เพราะว่าแนวทางบ่าวหลองกะ ผู้ใดยังบ่ไปย้อนชมกะย้อนชมเบิ่งได้นะครับเนาะ ก็มีสูตร 1 เม็ดนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับผมเนาะ แล้วก็สูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ ส่วนงวดที่แล้วนี่สูตร 1 เม็ดเดียวนี่ก็แตกบนล่างนะครับพี่น้อง บ่าวหลองให้เด่น 3 เนาะนะครับ เพิ่นออก 23 นะครับเนาะ แล้วก็ 53 นะครับ บ่าวหลองให้กะ 35 32 นะครับเนาะพี่น้อง สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับผม สำหรับสายรูดนะครับ ผู้ใดมักแนวสายรูดก็มีเม็ดเดียวเนาะนะครับผม ก็ลองไปย้อนรับชมเบิ่งได้นะครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวหลองก็เว้าผิดเว้าถูกนะครับผม ก็ผู้ใดคอมเมนต์รูปในแก้วมาให้บ่าวหลองเบิ่งให้เด้อครับ มันเป็นสะท้อนเนาะ บ่าวหลองขอขยายจักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ แป๊บนึง พี่น้อง คือแปลกๆ โอ้ พี่น้อง ฝนก็สิตกเด้อครับเนาะ เอา นี่แหละ บ่าวหลองให้เบิ่งใกล้ๆ เลยนะครับเนาะ จะได้เบิ่งพร้อมๆ กันเลยว่า แสงสะท้อนแบบใด บ่าวหลองตาฝาดบ่ หรือว่าแบบใดนะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งพิจารณาซ่อยกันนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม นั่น พี่น้องเบิ่งเอาแหละ มันสะท้อนหม่องใดครับผม ผมก็มือบัง ก็คือบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง นะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้องเนาะ ก็เอา บ่ว่ากันนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ เลยนะครับพี่น้อง ซูมเบิ่งใกล้ๆ เนาะ ก็ถือว่าเลขสวยนะครับผม เลขสวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ขอพรหลวงพ่อเงินนะครับผมเนาะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับเนาะ แล้วก็ปี่เซียะนะครับผม สาธุเนาะ ขอพรนะครับผม พี่น้อง มาในแนวทางเลขกำลังวันบ่าวหลองเลยนะครับผมเนาะ นะครับผม มาในเลขกำลังวันของบ่าวหลองเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับพี่น้อง เพราะว่า 6 นี่ก็เพิ่นมาบ่อยอยู่นะครับเนาะ นะครับ น่าจะเป็นเลข 6 นะครับพี่น้อง 3 4 6 นะครับ ก็ถือว่าเลขสวยนะครับ 4 กับ 6 นี่เป็นตัวเข้มนะครับเนาะ ก็เลข 3 ก็จางๆ แล้วนึงนะครับ สาธุนะครับผมเนาะ นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวหลองก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ก็บ่มีทางสามารถรู้ได้นะครับว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ พี่น้องก็ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอแรงใจนะครับ เช่นเคยนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองหน่อยเด้อครับผมเนาะ เพื่อบ่าวหลองจะได้มีแรงใจนะครับ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ พี่น้องแฮ่งกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ หลายส่ำใดนะครับ บ่าวหลองก็แฮ่งมีแรงใจนะครับผมเนาะ นะครับผม กะถ้าเกิดแนวทางมีหลุดมีเข้ากะอยากให้พี่ๆ FC เนาะให้อภัยกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าแนวทางกะมีหลุดมีเข้านะครับเนาะ อย่างที่บ่าวหลองบอกนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับมักกะลองเอาไปจับคู่กับแนวทางของ FC เบิ่งนะครับผมเนาะ ครับผมกะบ่าวหลองขอจับคู่ให้คร่าวๆนะครับพี่น้อง กะ 43 เนาะ 46 นะครับ หรือว่า 36 เนาะ 36 หรือว่า กะมี 43 เนาะพี่น้อง 43 46 แล้วก็ 36 นะครับเนาะ นะครับ กะลองจับคู่กันเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ กะถือว่าเลขสวยอยู่นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวหลองก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีโชคลาภนะครับผม ในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง งวดประจำวันที่ 12 สิงหาคมนะครับพี่น้อง ตรงกับวันแม่ของประเทศไทยนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นวันแม่นะครับ ก็ถือว่าวันสำคัญนะครับผม เป็นวันดีนะครับผม ก็ขอให้พี่ๆนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภในมื้อนี้เด้อครับผมเนาะ เดี๋ยวบ่าวหลองรออีกสักหน่อยนะครับผม กะชัวร์ๆแล้วเนาะ น่าจะเป็นเลข 6 นะครับเนาะ เลข 6 นะครับผม ครับผม กะคลิปนี้กะกราบสวัสดีครับ